โอกาสที่คุณและเขาจะได้คบกัน ในตรงนี้ มากน้อยแค่ไหน แล้วมีโอกาสไหมที่คุณและเขาจะได้คบกัน ก่อนอื่นเรามาขอดูพลังงานคุณและเขาก่อนนะคะ ได้ Two of Cups นะคะ Two of Cups ในตรงนี้นะคะ บ่งบอกถึงพลังงานของบุคคลที่เกิดชาวราศีกรกฎหรือชาววันศุกร์ในตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็อ่าเป็น Three of Cups นะคะ ราศีกรกฎวันพุธนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวธาตุน้ำเนาะ เป็นพลังงานเด่นๆนี่ก็คือการที่เขานั้นเป็นบุคคลที่อาจจะเป็นคนคลั่งรัก เป็นคนที่มีเสน่ห์ ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครชอบ เป็นเสน่ห์ของคนใจดี มีความสุขอยู่ในตนเอง อาจจะเป็นคนที่ชอบขับรถเร็ว อาจจะชอบเดินทาง อาจจะมีเพื่อน อาจจะเป็นบุคคลที่ชอบเข้าสังคมสังสรรค์ extrovert ในตรงนี้ได้ เป็นบุคคลที่เหมือนกับเป็นคนรักตนเอง เป็นคนที่ชอบแต่งกาย แต่งตัวเก่ง เราก็เป็นบุคคลที่ช่างสำอาง อาจจะเป็นผู้ชายได้ อาจจะเป็นผู้หญิงได้นะคะ จะเป็นบุคคลที่มีลักษณะในเชิงของอ่าเป็นช่างสำราญได้ เจ้าสำอางได้ เราก็ชอบแต่งตัว ชอบความสะอาด ความเนี๊ยบในตรงนี้เป็นหลักนะคะ ที่เรามองเห็นในตรงนี้ เขาจะมีความสุขอยู่กับตนเอง มีความรักตนเอง แล้วก็มีความเอื้อเฟื้อต่อสังคม ต่อเพื่อน แล้วก็คนรอบข้างในตรงนี้นะคะ ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครอยู่ด้วยแล้วมีความสุขในในตรงนี้นะคะ คนคนนี้เนาะในตรงนี้อาจจะบ่งบอกได้ว่าได้ได้ว่าคุณอาจจะพบเจอกับเขาโดยการเดินทาง อาจจะเป็นในการที่เขานั้นเดินทางมาหาคุณ คุณเดินทางไปหาเขา หรืออาจจะเป็นการเดินทางพบปะโดยบังเอิญนะคะ ในตรงนี้ได้ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการที่ว่าตัวเขาเองนั้นชอบท่องเที่ยว ชอบ adventure แล้วก็เป็นการขับรถเร็ว ขับรถไว หรืออาจจะชอบขับรถ หรืออาจจะทำงานในสายของการขับรถ หรือมีเครื่องยนต์เป็นยานพาหนะในตรงนี้มีความรวดเร็วอยู่ในตัวในตรงนี้นะคะ หรืออาจจะบ่งบอกถึงบุคลิกของเขาก็คือการที่ว่าตัวเขาคนนี้มีความว่องไว มีความคิดไว ทำไว เดินไว อาจจะมีความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ในตัวตน แล้วก็มีความสุขกับการรวดเร็วอยู่ในตรงนี้ มีความสุข มีความสนุกสนาน มีความพึงพอใจกับการใช้ชีวิตอย่างรวดเร็ว ในตรงนี้อาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวบ้างนะ แต่เขาเป็นคนใจดี อาจจะมีความใจเย็น อาจจะมีความที่รู้สึกเหมือนกับฉุนเฉียวในการที่คิดเร็วทำเร็ว อาจจะเป็นลักษณะที่เหมือนกับค่อนข้างที่จะคิดเร็วทำเร็ว แล้วก็พุ่งเป้าได้เร็ว สำเร็จได้เร็วอะไรประมาณนี้นะ แต่เรามองเห็นถึงการที่เขานั้นมีความผิดพลาดที่น้อยมาก มีความที่เหมือนกับในลักษณะที่เหมือนกับว่าทำเร็ว คิดแล้วทำเลยในตรงนี้ ก็คือจะไม่รอไม่ไม่ไม่รอช้าในตรงนี้นะคะ ก็คือเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาชอบกับความเร็ว เขาถูกชะตาและเขาถูกโฉลกกับความเร็วในการเดินทางในตรงนี้นั่นเองนะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะในตรงนี้นะคะ แล้วเขาคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีตุลอาจจะเป็นคนที่ชอบความยุติธรรมหรืออาจจะทำงานในสายราชการในตรงนี้ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเป็นคำพูดที่ตรงไปตรงมาหรือชอบทำอะไรแบบตรงไปตรงมาไม่ชอบอ้อมค้อมในตรงนี้เป็นได้ นะคะแล้วเขาคนนี้นะคะเป็นคนที่เป็นบุคคลที่หนึ่งแหละบอกบ่งบอกได้ว่าเขานั้นตัวตัวคนเดียวโดดเดี่ยวนะคะชอบอยู่คนเดียวหรืออาจจะโสดอยู่ในตรงนี้นะคะบ่งบอกถึงการที่ว่าตัวเขานั้นไม่ชอบที่จะคบหาดูใจกับใครหลายๆคนเขาชอบคบกันทีละคนหรือไม่ไม่ใช่บุคคลที่สื่อหรือแสดงออกทางด้านของการนอกใจหรือเจ้าชู้อะไรประมาณนี้นะ หรือพูดง่ายๆว่าเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ อันนี้ก็ออกมาตอกย้ำอีกนะคะก็คือ The Fool ออกมาตอกตอกย้ำว่า เขาคนนี้ของคุณนะคะมีโอกาสสูงนะคะที่ว่าจะได้พบเจอกันในทางด้านการเดินทางเดินทางไปพบเจอกันหรือเขาคนนี้โสดอยู่นะคะชอบอยู่คนเดียว introvert ในตรงนี้นะคะ จะออกแนวลูกผสมนะคะในลักษณะของการที่เหมือนกับเขาเขาคนนี้อาจจะเป็นลูกผสมได้อาจจะเป็นอ่าเป็น เป็น omnivore ได้นะคะในตรงนี้เนาะอาจจะเป็นลักษณะที่เหมือนกับ สุดโต่ง เป็น เป็นในลักษณะที่เหมือนกับเวลาอยากจะเข้าสังคมก็คือเข้าสังคมเลยเวลาจะอยู่ตัวคนเดียวก็คือตัวคนเดียวจริงๆในตรงนี้นะประมาณอารมณ์เหมือนกับสามารถสามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ประมาณเหมือนอารมณ์ว่าเข้าสังคมก็ได้อยู่คนเดียวก็ได้อะไรประมาณนี้แต่เวลาเขาอยากจะอยู่ตัวคนเดียวก็คือตัวคนเดียวเลยในตรงนี้ใครจะมากวนเขานี่คือไม่ได้เลยนะคะในตรงนี้เนาะจะเป็นลักษณะนั้นถ้าหากเขาจะเข้าสังคมในตรงนี้ก็คือจะไปไหนก็ไปจะไปไหนก็คือเต็มที่นะคะในตรงนี้เนาะจะเป็นลักษณะนั้น ถ้าหากเขาอยากจะอยู่คนตัวคนเดียวอยากจะทิ้งตัวนี่ก็คือปล่อยให้เขาทิ้งตัวเลยนะคะไม่อย่างนั้นแล้วเกิดอารมณ์แน่นอนเกิดความขัดแย้งกันแน่นอนไม่พึงพอใจแน่นอนนะคะส่วนคนคนนี้นะคะถ้าหากเขานั้นจะไม่ชอบใครหรือไม่ใช่ชื่นไม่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 ชื่นชอบใครในตรงนี้นะคะบ่งบอกถึงการที่ว่าเขาอาจจะเกลียดได้เลยแต่เขาไม่แสดงออกนะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือมีความต่างกันได้อาจจะมีความที่อายุน้อยกว่าคุณหรืออายุมากกว่าคุณมีความต่างทางด้านอายุได้หรือต่างภาษาต่างศาสนา หรือต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนอาจจะอยู่ทางไกลกับคุณได้ในตรงนี้จำเป็นที่ต้องมีการเดินทางมาหากันมาหาสู่กันในตรงนี้นะคะเป็นได้ บางคนบางเคสในบางกรณีอาจจะอยู่ในตกสภาวะของการที่อาจจะเป็นคนคุยกันอาจจะมีการสื่อสารกันบ้างแล้วในตรงนี้อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนในตรงนี้นะคะอาจจะเป็นไปได้นะหรืออาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคุณนั้นอาจจะรู้จักกันแล้วอาจจะเป็นเพื่อนกันแล้วในตรงนี้แต่คุณไม่คิดที่จะคบหาดูใจกันอาจจะเป็นในลักษณะที่เหมือนกับตัวคุณไม่คิดว่าจะคบกับคนคนนี้แต่จู่ๆอาจจะมี โอกาสพลิกผันหรือโชคชะตาเดทินี่ในตรงนี้นะคะส่งคุณมาพบเจอกันอีกครั้ง แล้วก็ มา มาคบหาดูใจกันนะคะ เรามองเห็นถึงการที่ว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคุณนั้นรู้จักกันมาก่อนแล้ว อาจจะมีเหตุบังเอิญที่ทำให้คุณนั้นพลัดพรากออกจากกัน อาจจะเป็นการเหมือนกับแยกย้ายกันไปศึกษาใหม่ ศึกษาเรียนรู้อะไรบางอย่าง เขาอาจจะต้องไปเรียนต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะคะ หรือจะต้องใช้ระยะเวลา เพื่อเป็นการห่างจากคุณไปในตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ แล้วถึงเวลาเขาก็จะกลับมาเพื่อที่จะมาคบหาดูใจคุณหรือมาพบเจอคุณเพื่อที่จะมาสานความสัมพันธ์โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจที่อยากจะสานความสัมพันธ์หรือไม่คิดที่จะคบหาดูใจกับคนคนนี้ เป็นเหตุถึงการที่เหมือนกับว่าไม่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะได้คบกันอะไรประมาณนี้เป็นได้นะคะ อืม แต่พอได้คุยกันแล้วจะคลิกกัน แล้วก็ตัดสินใจที่จะอ่าคบหาดูใจหรือเป็นอะไรที่มีความชัดเจนแล้วมีความพึงพอใจมีความสุขประมาณอารมณ์อารมณ์เหมือนกับคุณรู้จักกันมาประมาณประมาณหนึ่ง รู้จักเขารู้จักจิตใจ รู้จักใจคอของเขาแล้วประมาณหนึ่งนะคะ หรือเหมือนกับมีความสนิทสนมกันมีความพึงพอใจกับการที่มีเขาเขามีคุณในตรงนี้เกิดขึ้น มีความรู้สึกปลอดภัยไว้ใจกันระดับหนึ่งในตรงนี้ ก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับไม่ต้องเรียนรู้อะไรมากมาย ในการที่จะมาพบเจอกันและคบหาดูใจกันอย่างนี้นะคะ เป็นการลักษณะเหมือนกับสานความสัมพันธ์โดยง่ายในตรงนี้เป็นได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในตรงนี้อยู่ในสายตาของคุณ คุณอาจจะรู้จักกันมาก่อน อาจจะมีโซเชียลที่เชื่อมกัน อาจจะเคยมีการเหมือนกับ อ่าเหมือนกับเป็นการสนทนา อาจจะมีความทำความรู้จักรู้จักกันมาก่อน มีการสอดส่องติดตามกันอะไรตรงนี้มาก่อนนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเรา เราไม่ใช่คนอื่นไกล คนไม่ใช่เราเราไม่ใช่คน คนอื่น คนไกล คน คนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอะไรประมาณนี้ เราเป็นคนรู้จักกัน เรารู้กันแล้วว่า คุณนั้นเป็นใครเราเป็นใครอะไรประมาณนี้ เราอาจจะเป็นลักษณะที่เหมือนกับ เราเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน เราอาจจะเคยเป็นพี่เป็นน้องกันมาก่อน แล้วเราก็ ไม่คิดที่จะ อ่าคบหาดูใจ แต่จู่ๆคลิกกันเท่านั้น คลิกคลิกคลิกกันซะงั้น แล้วก็อ่ามามาคบหาดูใจกันเนาะประมาณนี้นะคะ ใน ในในใน topic นี้ก็คือมีความรู้สึกเหมือนกับว่า คุณสามารถที่จะคบหาดูใจกับคนคนนี้ได้นะคะ แล้วก็ สิ่งที่คุณเฝ้าฝันรอคอย หรือสิ่งที่คุณนั้นปรารถนา สิ่งที่คุณนั้นต้องการอยู่ในตรงนี้ กำลังจะประสบความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จแล้วในตรงนี้แล้วแต่พลังงานของคนนะคะ สิ่งที่คุณเฝ้าฝันสำเร็จแน่นอนนะคะ อยู่ที่คุณนั้นอ่าจะเลือกนะคะว่า จะเป็นใครบางคนในบางเคสบางกรณีในตรงนี้นั้นอาจจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในด้านในด้านของความรัก ความสัมพันธ์แหละ แต่มันติดอยู่ตรงที่ว่าบางคนนั้นอาจจะมีหลาย ๆ คน คุณจะต้องเฟ้นออก คุณจะต้องคัด คุณจะต้องเลือก คุณก็ต้องเหมือนกับมีลักษณะที่เหมือนกับ คุณจะต้องตัดใจกับบางสิ่งบางอย่าง คุณจะต้องเหมือนกับสูญเสียกับคนที่คุณนั้นพึงพอใจ แต่คุณจะต้องเลือกคนที่คุณรักจริง ๆ ในตรงนี้เอาไว้ รักษาคนที่คุณรักเอาไว้นะคะ เพื่อเป็นการก่อเกิดเป็นการเริ่มต้น เป็นการ ต่อยอดเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นสามารถสำเร็จลุล่วงและเป็นจริงขึ้นได้ คุณจะต้องมีความชัดเจน คุณจึงจะคุณจึงจะสามารถที่จะ สานความสัมพันธ์ได้ในตรงนี้นะคะอ่านะยังไงแล้วพี่ต้องขออภัยนะคะช่วงนี้พี่ลิ้นพันพี่ทำหลายคลิปแล้วก็ไลฟ์สด ด้วยเนาะในตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้อาจจะมีการลิ้นพันบ้างนะต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วพี่ก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะคะในตรงนี้เนาะอืมนะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้นะคะคุณจะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปได้คุณจะต้องมีความชัดเจนแล้วก็มีความจริงจังพอสมควรซีเรียสในความสัมพันธ์จริงจัง แบบจริงๆเลยตรงนี้นะคะ คุณจะต้องมีการเหมือนกับ มีใจที่อยากจะพัฒนาจริงๆมีความพร้อมแล้วจริงๆในตรงนี้นะคะความสัมพันธ์นี้จึงจะก่อเกิดและจะไม่หลุดมือไปในตรงนี้เพราะเรามองเห็นถึงการที่ว่าถ้าหากคุณยังไม่พร้อมจริงๆคุณยังไม่พร้อมที่จะสานความสัมพันธ์จริงๆหรือมีความสัมพันธ์จริงๆในตรงนี้ถ้าถ้าหากคุณฝืนฝืนกับการที่จะพัฒนาแน่นอนหลุด ถ้าหากคุณมีหลายๆคนและคุณไม่ยอมเลือกใครคนใดคนหนึ่งตัดใจไม่ได้หลุด คุณจะเหลือเพียงแค่คนเดียวคุณจะไม่เหลือใครคนที่เคยอยู่กับคุณคุณจะไม่เหลือ นะในจากพลังงานในในในตรงนี้ให้เรามัดระวังในตรงส่วนที่เขาจะจับโปแตกได้เพราะในช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ความจริงจะเปิดเผยความจริงจะจะประจักษ์ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าคุณจะทำอะไรเขาจะทำอะไรในตรงเนี้ย ความจริงจะ ก็คือพูดง่ายๆว่าจะเป็นช่วงจังหวะที่จะสามารถจับโปะได้ ความจริงจะเปิดเผยต่อให้เขาจะพยายามปกปิดสักเท่าไหร่แค่ไหนก็ตามความจริงจะโผล่ จะจะเปิดเผยขึ้นมาเหมือนเป็นการ น้ำลดตอผุดอะไรประมาณนี้อืม เหมือนอารมณ์น้ำลดตอผุดความจริงจะเปิดเผยขึ้นมาเราจะเห็นถึงความจริง ถึงความเปิดเผยเกิดขึ้นนะคะ เราเราจะจะเป็นในลักษณะน้ำลดตอผุดช้างตายทั้งตัวใบบัวปิดไม่มิดในอะไรประมาณนี้ทำนองนี้นะจะเป็นในลักษณะเหมือนกับว่าอย่าโกหกเลยดีกว่าโกหกยังไงจับได้อยู่แล้วปิดบังอย่างไรเปิดเผยอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นไปในทิศทางที่ไม่สมควรที่จะปกปิดซ่อนเร้นหรือหักหลัง ในช่วงนี้จังหวะนี้ที่คุณนั้นเข้ามาชมคลิปคลิปนี้ไม่ควรที่จะมีอะไรที่ปกปิดมีอะไรที่เป็นลักษณะของการที่ ตัวคุณเองมีอะไรซ่อนเร้นและคิดที่จะ ทำไม่ดีในตรงนี้นะคะให้เลิกซะ ให้เลิกซะให้ยุติซะเพราะว่ายังไงแล้วถูกจับได้แน่นอนนะคะประมาณนี้นะคะไม่ว่าจะอย่างไรนะคะคลิปคลิปนี้นะคะในหัวข้อที่ว่าคุณและเขาจะมีโอกาสที่จะได้คบกันไหมในตรงนี้ได้คบกันอย่างแน่นอนแต่คุณจะต้องซื่อสัตย์และพร้อมจริงๆเท่านั้น